สวัสดีครับผมพบกับช่อง NUISPEEDBIKE นะครับวันนี้มารีวิวรถเหมือนเดิมนะครับเราเอาใจสาวก Super Four นะครับวันนี้มีประมาณสี่คันแบบจุใจเลยนะครับก็มีรถจัดทรงสองคันนะครับที่ทีเด็ดเลยวันนี้แต่ก็มี สองคันสองคันนะครับที่เป็นยังไม่มีเจ้าของวันนี้ ซี บี ล้วนๆเลยนะครับแต่มีแหวกแนวมาก็คือ Suzuki จี เอ็กซ์ นะครับผม Inazuma นะครับเขาเรียกว่า Inazuma นะครับผมอีกคันหนึ่งจัดทรงคาเฟ่เหมือนกันแต่ว่าติดมัดจำไปเรียบร้อยและอีกคันหนึ่งก็ติดมัดจำไปเรียบร้อยเดี๋ยวดูท้ายคลิปนะครับว่าจะมีอีกคันหนึ่งส่วนคันนี้คันแรกนะครับก็เป็น ซี บี สี่ร้อย ปี หนึ่งเก้าเก้าหก นะครับเวอร์ชัน R นะครับผมไม่สามลูกคันนี้ ของแต่งก็ จัดเต็มเลยก็คือได้ท่อใบหนึ่งนะครับก็เป็น full ไทเทเนียมโยชิมุระของ Japan แท้นะครับ ก็ชุดสีก็เป็นท้ายแต่งเทคสามนะครับผม ระบบไฟอะไรใช้ได้หมดนะครับหม้อน้ำสวยๆเครื่องแห้งๆเลยไม่มีเยิ้มนะคันนี้ ยางดอกเต็มหน้าหลังโช้คหลัง Öhlins โซ่สเตอร์เต็มนะครับซีลหน้าคันนี้ใสๆนะครับ มีซึมนิดนึงข้างนี้นะครับเป็นปกติของ ซี บี แต่ซึมไม่เยอะนะครับมันจะรั่วปกตินะครับ เครื่องแห้งคันนี้สวยนะครับท้ายเทคสาม ก็ปั๊มเดิมมือคลัตช์เดิม ถังน้ำมันก็มีตำหนิบ้างนะครับตามการใช้งานผมไม่ได้เก็บสีให้นะเพราะขายตามสภาพถ้าเก็บงานก็อีกราคาหนึ่งถ้าลูกค้าอยากได้เก็บ เนียบๆกิ๊บๆก็สั่งผมทำสีได้นะครับทำสีก็เริ่มต้นที่ สองพันห้าร้อย นะครับ ก็ไม่แพงผมไม่ได้บวกค่าแรงเอาแค่ค่าทำสีให้ช่างเขาจัดการเองนะครับผมก็เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องนี้กันเลยดีกว่า อันนี้สตาร์ททีเดียวติดนะครับดูนะครับผมไม่ได้บิด เนี่ยไม่ได้บิดนะ ถ้ารถมันสมบูรณ์นะครับมันจะเดินเบาได้นะครับรถทุกคันที่ร้านต้องเดินเบาได้นะครับไม่ใช่ว่าสตาร์ทปุ๊บแล้วบิดปื๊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 ดไว้อย่างนี้นะครับไม่ใช่นะครับรถทุกคันคือผ่านการ service เรียบร้อยหลายๆท่าน เอฟ ซี ที่ติดตามนะครับจะรู้นะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงท่อนะครับว่า full ไทเทเนียมมันดังแบบ ไฟแลบเลยนะครับ ไฟเลี้ยวออกทุกจุดนะครับหน้าหลังนะครับติดหมดเลย แต่ใช้ได้ครับไฟต่ำไฟสูงใช้ได้หมดนะครับ ไฟผ่าหมากใช้ได้นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับผมก็ราคาไม่แพงด้วยคันนี้ผมเปิดไปที่ สามหมื่นเก้าพัน แค่นั้นจบ รถเก็บงานนะครับอย่าไปเทียบกับรถที่เขาลงขาย สองหมื่น กว่าบาทแล้วนะคุณซื้อไปคุณไม่จบแน่นอนคุณซื้อไปซ่อมนะครับแล้วถ้าเจอช่างที่ไม่จริงใจนะคุณโดนฟันเป็นหมื่นสองหมื่นคุณซื้อ สองหมื่น คุณซ่อมอีก สี่หมื่น สามหมื่น ก็เลือกเอาแล้วกันผมจะขายราคานี้ ลูกค้าท่านไหนที่ติดตามผมจะรู้ดีว่ารถที่ออกจากผมเนี่ยน้อยมากที่จะกลับมาไปเก็บงานไปซ่อมนะครับก็มีบ้างถึงว่ามันไม่จบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าอย่างน้อยเราเอาไปเราได้ขี่แน่นอนนะครับ อันดับแรกที่ผมจะเช็คให้คือคาบูหัวเทียนหม้อน้ำระบบไฟหลักๆเลยนะครับผมจะเช็คให้หมดคุณเอาไปคือสบายใจถ้ารถไม่ผ่านการใช้งานหรือว่าการ service ที่ร้านนะครับผมจะตีเป็นอะไรแล้วก็เก็บไว้ทำอะไรอย่างเดียวนะครับคือจะไม่เอามาขายหรือว่าขายสองหมื่นหมื่นห้าขายเป็นอะไรผมจะไม่ขายอย่างนั้นผมจะไม่ทำงั้นคือที่ร้านต้องขี่ออกไปขี่ได้ทุกคันนะครับก็คันนี้ราคาผมเปิดที่ สามหมื่นเก้าพัน ใครติดตามก็ทักที่เพจร้านหนุ่ยสปีดไบค์เดี๋ยวผมแปะเป็นลิงก์ด้านล่างไว้ให้แล้วก็สนใจก็ทักสอบถามมาได้เลยนะครับก็คันนี้ประมาณนี้เดี๋ยวเจอคันที่สองคันต่อไปนะครับคันนี้ยังก็ฝากติดตามช่องหนุ่ยสปีดไบค์เราด้วยนะครับก็เบอร์โทรผมแปะไว้ให้เรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวติดโทรมาหาผม add ไลน์ได้สำหรับคนที่ไม่เล่นเฟซนะครับ ไลน์กับเบอร์โทรอันเดียวกันเพจร้านเป็นหนุ่ยสปีดไบค์ YouTube เป็นหนุ่ยสปีดไลฟ์แล้วก็เฟซผมเป็นพิชัย สอนทองบัญชีเดียวคือพิชัย สอนทองนะครับผมก็ประมาณนี้ยังไงก็ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ